สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ว้าว
ว้าวดี วันนี้อยู่กับบอสบอมมิสซิสว้าวค่ะ
พี่เอมิสซิสว้าวค่ะ
ยายาค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ บอสคะ
ค่ะ
เอายามาวัด เชิงเลนนนทบุรีเพื่อ
เออเราต้องขายของไม่ใช่เหรอบอส
วันนี้เราไม่ขายของ อยากรู้ไหมวันนี้มาวัดมาทำอะไรกัน
อย่า
สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิทำสังฆทาน
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งไปเข้าไปข้างในเดี๋ยวรู้กัน
โฮ้ย ว้าว นี่ครั้งแรกเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรดลใจให้บอสมาที่นี่
สวยไหม
สวย
สวยเนาะ
สวย มันเริ่มจากอะไร เกิดจากอะไร
เดี๋ยวเราไปคุยกัน
อะ มา เริ่มเลยดีกว่าค่ะ จุดเริ่มต้นเลยค่ะทำไมอะไรดลใจถึงคิดอยากจะแบบมาที่นี่
จะบอกว่าจริง ๆ ตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนเชื่ออะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่ามันมีอยู่ย้อนไปเมื่อประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วอะมีน้องอยู่คนนึงที่เขาบอกว่าเขาสื่อกับองค์พญานาคได้ แล้วเขาบอกว่าบอสองค์พญานาคอะเขาจะมาอยู่ด้วยไอ้เราก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง
แต่เดี๋ยวนะ ถ้าย้อนกลับไปสองสามเดือนที่แล้วอะเหมือนบอสเคยเล่าให้ฟังว่าแบบถึงขั้นไม่อยากทำมีซิดวาวแล้วจริงปะ
ใช่ คือจะบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยคือมันเป็นอะไรที่ยากมากสำหรับสำหรับเราเองนะคะ พยายามที่แบบว่าทำยังไงก็ยอดขายไม่ขึ้นจนเรารู้สึกแบบเราท้อแล้วเราไปทำอย่างอื่นดีกว่า ไม่ขายละออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยอาก็เลยก็เลยถอดใจถอดใจแต่วันนั้นน่ะมีน้องนั่นแหละมาสื่อมาบอกว่าจะมีองค์พญานาคมาอยู่ด้วยมาขอมามามาช่วย แล้วก็เลยตอนแรกอะ ฟังเขาอะเราก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง แต่มันมีบางสิ่งบางอย่างอะทำให้เราอะต้องศิโรราบและเชื่อ
อะไรที่มันทำให้บอสแบบเชื่อเชื่อแบบสนิทใจมากๆอะ
มันจะมีบางเหตุการณ์ที่แบบว่า เราไม่ได้คิดไว้ก่อน เราไม่ได้นึกไว้ก่อน หรือเราไม่เคยรู้มาก่อน แต่สิ่งที่เขาสื่อมาปรากฏว่ามันเกิดขึ้นจริง
อืม
เช่น เช่น
ๆ เช่นที่นี่แหละ
หมายถึงว่าบอสกำลังจะบอกว่าบอสเห็นอยู่แล้วว่าที่มีอยู่ที่เนี่ย
ไม่รู้
วัดนี้มีอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่รู้ ไม่รู้บอสไม่รู้จักวัดเชิงเลน
ไม่รู้เลย
ไม่รู้จักใด ๆ เลย แต่วันนั้นน่ะปู่มาซื้อบอกว่าให้บอสอะไปวัดที่อยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยา
อ่า
แล้วมีทางสามแพร่ง แล้วปู่อยู่ที่นั่น แล้วปู่บอกว่าไปแล้วให้ไปทำสิ่งที่ยังทำไม่เสร็จให้มันเสร็จ
วัด ทางสามแพร่ง
ติดแม่น้ำเจ้าพระยา
ติดแม่น้ำเจ้าพระยา และต้องมีสิ่งที่ทำไม่เสร็จ
แล้วให้ไปทำให้เสร็จ search เข้าไปดูว่าวัดเนี้ยมีอะไรยังไง เจอนี่ เจอภาพนี้
ไหนคะ
นี่
สื่อในที่นี้คือหมายถึงน้องคนนั้นน่ะ ที่เป็น่ที่มาสื่อได้ซึ่งเป็นพนักงานธรรมดา
ใช ใช่แกบอกว่า
ไม่ใช่ร่างทรงไม่ใช่อะไรเลย
น้องบอกว่าเป็นองค์ปู่ภุชงค์นาคราช
แล้วพอมาวัดนี้ก็คือเจอองค์นี้เลย
ใช่ แล้วพีคกว่านั้นวันที่ขับรถเข้ามา สิ่งที่เห็นคือรถแมคโครกำลังขุดอะไรสักสิ่งสักอย่างหนึ่ง ท่านเจ้าอาวาสก็บอกว่ากำลังขุดเจดีย์กำลังจะดีดเจดีย์ขึ้นบูรณะเจดีย์แล้วทีเนี้ยแกก็เลยเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนก่อนนั้นอ่ะเขาฝัน ฝันว่ามีเทวดามาเข้าฝันแล้วบอกว่าท่านทำอย่างอื่นท่านทำได้ แต่ทำไมเอาเราขึ้นมาท่านทำไม่ได้ แกไม่มีปัจจัย แต่เทวดาบอกว่าเดี๋ยวเจ้าของเขาจะมาเอง แล้ววันวันรุ่งขึ้นบอสก็มา
บอสคะอยากเห็นสิ่งที่บอสบอกเมื่อสักครู่ที่ขุดขึ้นมาพาไปดูหน่อยได้ปะ
ไปงั้นเราไปดูกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวที่บอกว่าที่ขุดขึ้นมาคืออันนี้เหรอ
ใช่ นี่เลย
ใหญ่ มากหนูนึกว่าอันเล็ก
เชื่อไหมว่าหลังจากวันที่เรากลับไป วันที่เรารับปากว่าเราจะเป็นเจ้าภาพ เราไม่ได้มีเงินไม่ได้มีทรัพย์เลย แต่กลับไปยอดขายจากแบบแบบอยู่อย่างเงี้ย มันพุ่งขึ้นเป็นสามเท่าสี่เท่า
ภายใน
ภายในระยะเวลาแบบสองเดือน
จากวันนั้นบอสรู้สึกยังไง
รู้สึกแบบเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย มันมหัศจรรย์มากเลยนะ
เหมือนเงินเทวดาอย่างเงี้ยเนอะ
ใช่เหมือนเงินเทวดามาจากไหน จากที่แบบเมื่อก่อนยิง ad โฆษณายิงยังไงอัดยังไงงบไม่ขึ้น
ทำทุกอย่างเหมือนเดิม
ทำทุกอย่างเหมือนเดิม แต่ยอดขายมันกลับพุ่งขึ้น
แล้วเราตั้งใจยังไงเลยทีเนี้ยค่ะ
แล้วทีนี้เราก็เลยแบบคิดว่า เราจะลุยสร้าง <laughs> เราเราจะลุยสร้าง เราอยากจะทำเราอยากจะทำตามที่ปู่อยากให้เราทำปู่มาสื่อว่าอยากให้บอกมาสร้างเจดีย์สร้างวัดบูรณะพระพุทธศาสนา
โอ้สร้างเจดีย์ก็คือเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลย
ใช่ ใช่ถูกต้องค่ะ ก็เลยเริ่มจากตรงนี้แหละ แล้วรู้ไหมว่าวันที่เขาขุดฐานเจดีย์ขึ้นมาได้ มีอะไรอยู่ข้างใต้ฐาน องค์ลูกปู่อยู่ใต้ฐาน
เดี๋ยวองค์ปู่ภุชงค์
องค์ปู่ภุชงค์อยู่ใต้ฐานนี้ อายุกว่า 400 ปีอยู่ใต้ฐาน
ตอนแรกเราเข้าใจว่าบูรณะองค์นี้ก็คือขุดเจดีย์ขึ้นมาเฉยๆ แต่ไม่มีใครรู้ว่าใต้เจดีย์มีปู่ภุชงค์จริง ๆ ที่บอส
ไม่มีใครรู้ ท่านเจ้าอาวาสก็ไม่รู้
เพิ่งมารู้พร้อมกัน
ถูกต้อง สำหรับลูกค้ามิสซิสวาวนะคะ หลังจากเนี้ยก็คือจะได้ร่วมทำบุญกับมิสซิสวาวอยู่แล้ว ก็คือทุกการสั่งซื้อเนี่ยบอสจะแบ่งมาทำบุญบูรณะศาสนาบูรณะเจดีย์แห่งนี้ค่ะ
อืมก็คือเริ่มต้นโปรเจกต์โปรเจกต์สำคัญก็คือการบูรณะองค์ปู่ภุชงค์ขึ้นมาเห็นบอกว่าเดี๋ยวจะสร้างออกมาเป็นรูปปั้นปู่ที่สวยมาก
ใช่ สวยมาก
แล้วความอัศจรรย์ก็คือ
ความอัศจรรย์ก็คือ เรานึกในใจแล้วว่าเราอยากให้ภาพมันเป็นแบบไหน แต่พีคคือเรามาคุยกับท่านเจ้าอาวาสท่านเจ้าอาวาสเอาภาพที่เขาออกแบบมาให้ดู มันตรงกับที่เราคิดในใจ
บังเอิญในบังเอิญในบังเอิญในบังเอิญถือซะว่าอย่าเรียกว่าความมหัศจรรย์ เรียกว่าบุญสัมพันธ์ดีกว่าทุกคนของแบบเนี้ยเป็นปัจเจกบุคคล
อืม
คนที่สัมคนที่เจอกับตัวเองเท่านั้นจะเข้าใจว่าอะไรที่เรียกว่าบุญสัมพันธ์อะไรที่เรียกว่าสิ่งมหัศจรรย์
อืม อืม
และอะไรที่เราเรียกกันว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอะทุกคน
เปิดสัพพะโภคา เปิดสัพพะลาโภ เปิดโชค เปิดชัย เปิดเงิน เปิดทอง เปิดฟ้า เปิดดิน เปิดน้ำ เปิดนาคา เปิดแม่น้ำทั้งห้า เปิด
ติดตามในช่องทางต่างๆของ m ิ s ิ Wow นะคะ ได้ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราพบกันครั้งหน้า ว้าวดี EP 2 วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปดูเจดีย์